สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนุ้ยก็มาอยู่ที่ หมู่บ้านเขาทอกนะคะ ที่ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นุ้ยขอมาอัปเดตนิดนึงนะคะ และก็มีข่าวดีจะมาบอกมาเสนอกันนะคะ ที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้ 100 ตารางวานะคะ อยู่ในตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทองนะ ที่ดินแปลงนี้นุ้ยถมไว้ให้แล้วนะคะ ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้ถมนะคะ แต่ล้อมรั้วลวดหนามไว้ให้แล้วทั้งหมด 3 ด้านนะคะ ติดวิวเขา อากาศดี มีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลย น้ำไฟในแปลงนะคะ นุ้ยขอเสนอขายอยู่ในราคา 330,000 บาทนะคะ ราคา 330,000 บาทพร้อมโอนนะคะ โฉนดครุฑแดงนส.4 นะคะ ที่ดินติดถนนลาดยางเลย อันนี้เป็นหน้าที่ดินนะคะ ด้านหน้านะ ติดถนนลาดยางเลยค่ะ เห็นวิวทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อากาศดี และวันนี้นุ้ย มีโปรโมชั่นดีๆ มีของแถมมาให้ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ก็คือ นุ้ยจะแถมประตูรั้วแบบนี้ให้เลยนะคะ แถมให้ลูกค้านะคะ เพราะว่ามีรั้วลวดหนามไว้ให้แล้วทั้งหมด 3 ด้านนะ ก็จะแถมแบบนี้ให้เลยนะคะ อันนี้เป็นแปลงที่ติดกันที่นุ้ยขายไปแล้วนะคะ จะแถมประตูแบบนี้ให้เลยฟรีนะคะ เนี่ยเอามาใส่ทางด้านหน้าเลยนะคะ ที่ดินนะคะ สวยมาก เพอร์เฟกต์ น้ำไม่ท่วมนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรมาติดต่อกับนุ้ยได้ที่เบอร์ 099-349-3338 นะคะ รายละเอียด ใครสนใจจริงๆ โทรมาคุยสอบถามกันได้นะคะ เข้าจากถนนหลักมาประมาณเพียง 800 เมตรเท่านั้นนะคะ ปักหมุดมาที่วัดคีรีเจริญผลก็ได้นะคะ วัดคีรีเจริญผลนะคะ มาดน้ำมาแล้ว ก๊อกน้ำติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟอยู่ในแปลงเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะ อากาศดี มีเพื่อนบ้าน ติดวิวเขา ใครสนใจโทรมาคุยกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นี่ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามทุกช่องทางด้วย อย่างนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ